สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ก็จะมาเล่นแบบไททันเหมือนเดิมเลยนะครับผม วันนี้ตอนนี้ผมก็ต้องแปลงร่างนะครับผม เดี๋ยว ไททันเกราะกับไททันมหึมาใช่ไหม ถ้างั้นเราต้องแปลงร่างเป็น อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวเราแปลงร่างกันดิ เอ้ยใจเย็นใจเย็นพี่บ้าพี่บ้าใจเย็นเด้อ นี่มึงไปใจเย็นนะนี่เอาเอาไม่โดนสักนัดเลยอือหือไปดีกว่า เอ้ย พริ้งอ้าวไม่โดนอีก เออจบเลย มันคืออะไร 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 เอามาได้เอามาได้เอามาเอามา มันคืออะไรอ่ะ น่ะ ถ้ามันก็ให้กดเรา แปลงร่างเหรอ หนึ่งแล้วโอเคหนึ่งแล้วอ่ะลอง เราแปลงร่าง อะไรวะ ก็ไม่มีอะไรดีกว่าไปดีกว่า ปีน โอ้โหแต่ทำไปเลยโอ้โห ไม่รู้ไม่ทำอะไรจะตายแล้ว เออ โอ้ยอะไรวะเนี่ย กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมท่านผู้ชมกดติดตามเยอะๆเลย ถ้าไม่กดติดตามถือว่า แต่ผมต่อยนะถ้าคุณไม่กดติดตามมันก็ติดตามเลยถ้าไม่กดผมต่อยแม่งเลยนะครับท่านผู้ชม เออว่าไง แป๊บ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  นั่นกดติดตามด้วยไม่กดติดตามต่อยแม่งเลยนะไอ้เหี้ย เยอะๆนะครับเยอะๆนะครับ ไปนะครับผม ไหนวะไรเนอร์อยู่ไหนอะอะอะ อะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูได้แค่สามสิบเองแบบ เฮ้ยสวัสดีไอ้หนู ไอ้หนูไอ้หนู ไอ้หนูนี่ไงไอ้หนูเหรอ นี่ไงไอ้หนูเหรอ นี่ไงไอ้หนูเหรอต่อยไอ้หนูให้ตายเลยนี่นี่ ไอ้เออไว้แตกนะครับไปละ ไอ้เชฟเอออะไรอะ ยูไม่ฟิชแกมันนี่มันจะไปไหนมันจะไปไหนมานี่ซะเออ โอ้โหไม่ไปเลยกัน เออ เออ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 จะตาย เออ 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 เออมาดิ เออ เอออ่ะเอา นึกว่าจะชนะ กูตายเฉยเลย กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดให้เยอะๆเดี๋ยวฉันจะไปหา อะไร กดเลยนะครับผม แปลงร่าง แปลง แล้วครับยิง โอเค โอเค อ่า ไหนวะมีอีกไหมคุยกันยิง โดนมันอ่ะ ไอ้ท่านแฉะ แค่นี้เอง เออ เออ ไอ้กูจัดการตัวนี้อยู่จัดการเขาอยู่ เออ ตายแล้วเหรอ อะไรอะไรอะไรพูดอีกทีนะ เออ แค่นี้ก็นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับจริงๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เยอะๆนะครับ เออถ้าถึงหนึ่งพัน sub นะครับ ผมเลย ขอแค่ห้า sub ก็พอแล้ว แค่นี้ก็นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับกดกระดิ่งด้วย